ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะนี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทาดีเซล สองจุดสอง common rail นะ อันนี้มาจากอุทัยธานีนะวัดท่าซุง อ่าเบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งว่ารถสตาร์ทติดยากนะ รถสตาร์ทติดยาก ก็เก็บงานประมาณนี้เลยลูกค้าเขียนมานะครับก็คือมีซีลท้ายเครื่องดูเช็คเบรกดูท่ออินเตอร์น้ำมันเครื่องซึม อ่าบูชคันเกียร์สึก อ่าพวกสายพงสายพานเช็คใหม่หมดคือ อ่าเช็คใหม่หมดทั้งคันนะพูดง่ายๆเลยอะ เบื้องต้นหลักๆคือรถอาการสตาร์ทติดยากเร่งไม่ขึ้น วิ่งคือติดแล้วก็วิ่งได้นะแต่ว่าติดยากตอนเช้า มาเดี๋ยวลองมาสตาร์ทดูก่อน อ๋อ เดี๋ยวลองล่อดูนะฮะ สตาร์ท อ่า เอา น้ำมันล่อติดนะ ล่อติด ดูเดี๋ยวเรามาดูไหลกลับดูนะว่าหัวฉีดรั่วกี่หัว
ออกไม่ได้
อ่า ระบบไฟ พัดลมแอร์แปลงนะเดี๋ยวต้องไล่คืนเดิม เนี่ยที่ต่อต่อไว้นะไล่คืนเดิมเพราะเดี๋ยวมันจะช็อตนะระบบไฟช็อตไม่รู้ว่าแอร์ข้างในแปลง thermo มาอีกหรือเปล่านะต้องไล่ดูใหม่ ท่อน้ำมันไหลกลับนะเอาไม่ออกนะ ขาดแน่ๆ อาจจะต้องเปลี่ยนด้วย ไม่เคยถอดเลย มาดึงท่อน้ำมันไหลกลับดูนะ สูบสี่ไหลแรง ไหลกลับมีปัญหานะครับ หัวฉีดรั่ว ถอดออกหมดเลย อ่าสลักระบบหัวฉีดนะ ไหลแรงดูสูบสี่ไหลแรงสุด มาดู มาดูควันนะ ควันดำนะหัวฉีดมีปัญหา ระบบน้ำมันมีปัญหานะอันนี้น้ำมันเต็มถังเลยเมื่อกี้นี้น้ำมันมันดันออกนี่ มันมีลมย้อนกลับมา ต้องไล่ระบบเปลี่ยนกรองลูกหน้าลูกหลังแล้วก็ไล่น้ำมันไหลกลับนะเขาของหัวฉีด มันไหลไหลกลับแรงมีปัญหาอยู่ต้องมาล้างใหม่ ถอดอันนี้ถอดออกก่อน มีน้ำมันดัน
ถอดไว้ก่อน
อืม มาดูระบบเกียร์นะ ดูเหยียบคลัตช์ เกียร์เข้าไม่ได้นะครับเนี่ยเราติดเครื่องอยู่เห็นไหมขัด อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องนะ ดับเครื่อง ชุดคลัตช์มีปัญหานะ เนี่ย เกียร์เข้าไม่ได้ ต้องยกเกียร์ดูชุดคลัตช์ด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ดู ทดสอบวิ่ง test นะ รถ มีเสียงเคกหัวฉีดนะฮะนิดๆเบาๆ แล้วก็เกียร์เข้าขัดๆนะ เกียร์เข้าขัดๆแต่อัตราการเร่งวิ่งปกตินะ อ่ะ อ่ะช่วงชูดขึ้นมีเสียงเคกแก๊กๆระบบน้ำมันมีปัญหาด้วยแต่ต้องยกเกียร์ดูด้วยนะ ว่าหัวฉีดสูบสี่นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดซ่อมนะ อันนี้ของใหม่ นี่ลูกค้านะ หลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะสูบสี่อ้าว เครื่องติดง่ายนะมาดูไหลกลับ โอเคไหลกลับนิ่งๆแล้ว เดี๋ยวถอดหัวฉีดล้าง สามหัวนะนั้นเปลี่ยนชุดซ่อมแล้วถอดนี้ล้าง เพื่อหาอาการว่าต้นไหนมีปัญหาอีกไหมว่าเขกไหมนะแล้วไล่ทีละต้น หัวฉีดนะ หนึ่งสองสาม เปลี่ยนชุดซ่อม อันนี้เดี๋ยวน่าจะต้องดูก่อนนะต้นที่สามเนี่ย เป็นรอยแล้วก็ล้างจะขึ้นดูทีละต้นว่าต้นไหนมีปัญหา หลังจากล้างสี่หัวนะอ่าสามหัวนะมาติดเครื่องดู เครื่องติดง่ายนะนะ มาดูไหลกลับ อ่าไหลกลับโอเคต้นที่หนึ่งอันนี้ล้างนะครับ โอเคต้นที่สอง ผ่าน อ่าต้นที่สามผ่านนะล้าง ต้นที่สี่เปลี่ยนชุดซ่อม โอเคเรียบร้อยนะ อ่าเดี๋ยวก็จะมาไล่เปลี่ยนชุดสายพานไทมิ่งไล่ระบบเปลี่ยนระบบน้ำมันใหม่หมดเลย กองหน้าหลังนะแล้วก็ท่อน้ำมันไหลกลับไล่เป่าตัวท่อไหลกลับนะน้ำมันเปื้อนสกปรก ชุดแรกอะไรที่จะเปลี่ยนนะก็จะเป็นพวกสายพาน timing แอร์ไดชาร์จลูกรอกตัวตั้งตัวตามนะ ตามใหญ่ตามเล็กปั๊มน้ำนะระบบน้ำมัน ฝาปิดน้ำมันเชื้อเพลิงกองหน้าลูกหลังระบบน้ำนะท่อน้ำทั้งหมดเจ็ดเส้นนะที่จะต้องเปลี่ยนที่เป็นยางนะชอบรั่ว เซตนี้ มาดูสายพานนะสายพานเริ่มดันออกมานะนี่แตกละ เริ่มขาดแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อย อ่าสมควรอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดทั้งชุดนะชุดนี้ท่อน้ำ ที่เป็นยางทั้งหมดรอบเครื่องเปลี่ยน ก้นอ่างนะน้ำมันเครื่องซึมนะ อันนี้ต้องเปิดสองชั้นนะเดี๋ยวทำก้นอ่างใหม่ด้วยนะเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ ดูหนักๆรั่วเยอะเลย เปิดก้นอ่างนะฮะอันนี้สองชั้นนะเปลี่ยนใหม่หมดอันนี้ถึงชั้นสองเลยนะ แล้วก็ปะเก็นหน้าปั๊มก็เปลี่ยนใหม่ นี่แบบนี้เลย ยกเกียร์ลงมาดูนะฮะซีลท้ายเครื่องไม่รั่วนะลูกปืนไปเกียร์ไปเกียร์แตกเนี่ย เอาไม่ออกเลย ตายอยู่เนี่ย ก็ แม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะดู ไม่สุดนะเสีย เนี่ย ลูกปืนกดคลัตช์นะ หนึ่งลูก ชุดผ้าคลัตช์ มันแผบเลย ด้านนะถึงจะถึงดีเบสนะ เปลี่ยนใหม่ ผ้าคลัตช์จานกด อันนี้เดี๋ยวล้าง ความสะอาด อะไรที่จะเปลี่ยนนะผ้าคลัตช์จานกดคลัตช์นะลูกปืนกดคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์แม่ปั๊มคลัตช์ล่างนะ อ่าชุดนี้ เฟืองท้ายซึมนะเดี๋ยวซีลใหม่ หน้าแปลนใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลแปลนเฟืองท้ายนะ ผ้าเบรกนะผ้าเบรก ตัวนี้จะเป็นรถตัวใหม่นะจานโตแต่ลูกค้าใส่จานเล็กมานะครับเนี่ยแล้วมันก็จะกินไม่เต็มหน้าเห็นไหมเนี่ยร่องเหลืออยู่นี่แล้วดูผ้าเบรกเห็นไหม เนี่ยกินไม่เท่ากันเนี่ยผ้าเบรกแหว่งอยู่เนี่ย ไม่ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเบรกเป็นผ้าเบรกตรงรุ่นนะตัวจานโต ตัวจานโตแล้วก็ อ่าเจียจานใหม่ เบรกหลังโอเคนะ อ่าผ้าเบรกหลังยังเหลือๆหนาๆอยู่ จาน ก็เดี๋ยวจะอัดลูกปืนอัดจาระบีล้อใหม่ ข้างขวาแม่ปั๊มเบรกนะหนึ่งตัว ผ้าเบรกข้างนี้รู้สึกว่าจะกินเยอะหน่อย เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเบรกไปเลยนะคู่หนึ่ง เก็บงานช่วงล่างทั้งหมดนะให้พร้อมใช้เลยก็คือเปลี่ยนพวกบุงพวกบูทปีกนกบนปีกนกล่างนะแขนลูกมงลูกหมากเปลี่ยนใหม่หมดนะอ่าชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยด้วยนะน้ำมันรั่วอยู่เนี่ยซึมนะ เปลี่ยนชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยอันนี้คือเซตด้านหน้านะฮะ อ่าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นบูทหูแหนบนะฮะ หลังเดี๋ยวเลาะเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งหมดหกตัวนะซ้ายขวา เห็นนะก็ช่วงล่างลูกหมากคันส่งกลางแขนนะลูกหมากบนล่าง บูทบนล่างนะบูทหูแหนบชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัย อัดบูทหูแหนบหนักมาก เรียบร้อย อ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะ เตรียมตัวยกขึ้น ด้านหน้านะล้อออกหมดแล้วนะ ช่วงลงช่วงล่าง ปีกนกล่างนะ ทอ torsion bar ล้อเปลี่ยนใหม่หมด ชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะ เปลี่ยนทั้งหมด เก็บงานนะช่วงล่างเสร็จ อ่าตั้งศูนย์ จัดทรงใหม่นะ อันนี้จอดไว้เดี๋ยวดูเรามาสตาร์ทเครื่องตอนเช้าดูนะ ว่า ติดยากไหม ก็เดี๋ยววันนี้จะไล่ระบบพัดลม พัดลมคอนเดนเซอร์ไล่ระบบไฟ อ่าแอร์ดูในกล่องชุดกล่องฟิว ดูโทโบวันนี้นะฮะ สตาร์ทเครื่องก่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะไล่เก็บ ระบบดูดูโทโบนะแล้วก็ดูยางแท่นเครื่อง ไล่ระบบไฟ อันนี้รถเครื่องสตาร์ทติดได้แล้วง่ายๆเปลี่ยนช่วงล่างดูท้ายขึ้นมาสูงเลย นิ่ง มาไล่ระบบไฟ พัดลมแอร์นะ ดู ไฟพัดลมต่อไว้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะทำคืนเดิมอันนี้ก็ลงไปที่ อ่าเซนเซอร์ ตัววัดน้ำมันน่ะเข้าไปข้างล่าง ต่อขึ้นมานี่เดี๋ยวตัดออกใหม่ ตัดระบบนี้ออก ก็อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟหน้าก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อน ไม่ต้องไปตัดออก อันนี้ก็น่าจะเป็นไฟตัดหมอก แล้วก็แอร์ลูกค้าเพิ่งทำมานะแปลงมา อันนี้พระรังผึ้งอ่าคอนเดนเซอร์ หูจับไม่มีเลยตัวพัดลมตัวเดิมนะฮะลูกค้าแปลงพัดลมไว้ อ่าเดี๋ยวจะเอาพัดลมตัวเดิมแล้วก็หาขาจับมาใหม่หมดเลย อันนี้ก็จะมีพัดลมคอนเดนเซอร์นะฮะเดี๋ยวจะหาพวกขาใส่ใหม่หมดเลยให้มันยึดตรงเหมือนเดิมๆไส้กรองแอร์ยางแท่นเครื่องซ้ายขวา โทโบนะฮะลูกค้าบอกว่ามันหลวมใช้ได้นะครับ ไม่แน่นอยู่ ใช้ได้ที่โทโบใช้ได้ฮะสายพาน timing นะอันนี้เปลี่ยนไปใหม่หมดแล้วก็เดี๋ยวจะมา ปรับแต่งใหม่ทุกครั้งนะทาทาดีเซลเนี่ยสายพานมันจะออกมาประมาณนี้นะเดี๋ยวเราต้องแต่งให้มันเข้าไปนะไม่เช่นนั้นวิ่งวิ่งสักพักหนึ่งมันจะดันออกมาสายพานข้ามร่องอีก อ่าอันนี้เราจะแต่งใหม่ ใส่พัดลมเรียบร้อยนะฮะ สายพานแก้แล้วดูสายพานดันเข้าไปแล้วนะ ติดเครื่องดู อ่าสายพานโอเค ประมาณนี้นะฮะ ไม่มีด่านพัดลมทำงานปกติ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะมา ดู โค้ดในกล่องนะที่ขึ้นอยู่ตอน อยู่ในรถนะ ข้อบกพร่อง ขึ้นเกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อน อ่าเครื่องเคยน้ำแห้งหรืออะไรสักอย่างแล้วก็พัดลมที่ว่าต่อไว้นะมันช็อตขึ้นเนี่ยแฟนสองนะที่ต่อช็อตไว้เดี๋ยวจะมาลบโค้ดดูนะนะ ระบบพัดลม ระบบแอร์พูดง่ายๆเลย เอ ซี เห็นไหม ที่ต่อไว้ มาลบก่อน ว่าหายไหม โอเค โค้ดลบออกนะระบบระบบน้ำมัน เดี๋ยวเราจะรันเครื่องดูนะดูอุณหภูมิว่าทำงาน ปกติไหมแล้วก็พัดลมทำงานตอนไหนนะ ตามที่กล่องสั่งทำงานหรือเปล่า อ่าอุณหภูมิเก้าสิบหกองศานะดูพัดลมทำงาน อ่านี้เพิ่งทำนะ พอเก้าสิบห้าพอเก้าสิบห้า เด้งเข้าเก้าสิบหกก็จะทำงานทำงานประมาณสามสิบวินาทีรอบต่ำนะ นับ หนึ่งถึงสามสิบอะประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็จะหยุดสามสิบวินาที อ่า ตอนนี้รอดูนะว่าจะทำงานปกติไหม อันนี้หยุดแล้วนะ สามสิบวินาทีหยุดอุณหภูมิลดลงนะ อยู่ที่เก้าสิบสององศาดูที่หน้าปัด ความร้อนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครึ่งหนึ่งไม่เกินนี้ในกรณีพัดลมทำงานอ่าแบบนี้ถือว่าปกติแต่ถ้าเกิดทำงานรอบสูงหรือว่าพัดลมทำงานตลอดแสดงว่าระบบน้ำมีปัญหานะหรือว่าพัดลมมีปัญหานั่นเองถ้าแบบทำงานแบบนี้ถือว่าปกตินะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคือการลงทะเบียนหัวฉีดนะปรับ ค่าการฉีดน้ำมันใหม่ให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู นะด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะ อันนี้ทางเราจะทำให้ทุกครั้งนะสำหรับรถทาทาดีเซลที่ทำเกี่ยวกับหัวฉีดนะ อ่าอุณหภูมิได้ที่นะครับ ไปกันเลย อันนี้ปรับค่าการฉีดน้ำมันทีละต้นนะ ให้เข้ากับกล่อง อี ซี ยู ต้นที่สองนะฮะ เครื่องจะออกเกกๆแล้วก็จะเงียบ ต้นที่สามต่อไป ฟังเสียงเครื่องจะมีเคกๆ อ่าแล้วก็เงียบ ต่อไปต้นที่สี่ อ่าต้นสุดท้ายฟัง อ่าเสียงเขกหายเงียบเดินนิ่งแล้วนะเรียบร้อย ทดสอบวิ่งเทสนะฮะหลังจากแก้ไขทุกอย่างหมดแล้วนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือหัวช่วงหัวฉีดนะสายพานไทมิ่ง รถวิ่งดีเลย วิ่งได้เป็นร้อยนะฮะ ช่วงลงช่วงล่างโอเค หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะก็คืออันนี้ก็จะเก็บงานล้าง ล้างอัดฉีดนะ ล้างอัดฉีดเตรียมตัว นำส่ง อุทัยธานีนะ ดูดฝุ่นเก็บภายในนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้เบื้องต้นลูกค้าแจ้ง อาการรถสตาร์ทไม่ติดหัวฉีดมีปัญหานั่นเองนะระบบน้ำมันก็ ทางลูกค้าสั่งให้เก็บงานใหม่หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุดสายพานไทมิ่งทั้งชุดของเหลวทั้งหมดน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะแล้วก็ช่วงล่างทั้งหมดนะ ไล่ระบบแอร์ที่ต่อไว้ชุดสายไฟไล่คืนเดิมเปลี่ยนพัดลมคอนเดนเซอร์หนึ่งตัวนะ หัวฉีดเปลี่ยนชุดซ่อมสูบสี่หนึ่งต้นนะแล้วก็ ล้างหัวฉีด ทั้งหมดสามหัว อ่า จบสวยๆไปเลยนะฮะพร้อมลงทะเบียนหัวฉีดใหม่ปรับค่าการฉีดน้ำมันให้เสถียรนะให้เท่ากันกับกล่อง อี ซี ยู นะฮะ อ่าเคสนี้ก็เรียบร้อยเตรียมตัวเคสนี้นะเดี๋ยวจะขับไปส่งเองถึงที่วัดอ่าท่าซุงเลยนะสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทา นึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ